สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงแรกของมื้อวันที่ 23 เดือนพฤศจิกายนนะคะปีพุทธศักราช 2567 ค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดพาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนค่ะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทาง จากพระอาจารย์กุมารทองสายเขมรนะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นขันน้ำมนต์และก็เลขความฝันของพระอาจารย์นะคะ พี่น้องคะซึ่งงวดที่ผ่านมาเนี่ยขันน้ำมนต์ของพระอาจารย์เราใหายมา021 แล้วก็2ตัวก็เป็น21 แล้วก็ เลขความฝันงวดที่ผ่านมาของพระอาจารย์ก็เข้า83ลางนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอามื้อนี้นะคะพระอาจารย์ก็มีทั้ง2อย่าง2แนวทางมาฝากเลยทั้งขันน้ำมนต์แล้วก็ความฝันมาบอกสู่ฟังนะคะ พี่น้องคะแนวทางของพระอาจารย์กุมารทองสายเขมรค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกัน
ค่ะพระอาจารย์คะ
สวัสดีล่ะเจริญพร
ค่ะ
แล้วก็ FC ทุกคนที่รอคอย รอชมรอฟังอาจารย์ กุมารทอง มาตามนัด มาตามแนว โปรโมชั่นพิเศษตัวนี้
ค่ะ
ก็ฝันดีอยู่ ฝันได้เห็นแต่พระ
ค่ะ
วันนี้มี จะเปิด โปกน้ำมนต์ให้ญาติโยมที่ FC ที่รอคอย วันนั้นมาตามนัด แล้วก็ จดแล้วก็จำ ซื้อลอตเตอรี่เด้อ
ค่ะ
เดี๋ยวจะเน้นให้หนักๆเลยบอกจะเน้นให้ไอ้เหนียงกาวงกลมใหม่เลย
ค่ะ
บอกเลยเนาะ
ค่ะ
ในการรอคอยฟังค่อยเว้าทีหลังวันนี้เนาะ
ค่ะ
เลขน้ำมนต์เด้อคนที่ดูคลิปอาจารย์กุมารทองมาแล้วมาตามนัด ไม่ผิดหวัง ไม่ผิด หวังแล้วรับประกัน คุณภาพ
ค่ะ
ประกันชีวิตเลยนะวันนี้
<laughs> ค่ะ
ประกันชีวิตเลย เลข ที่ออกงวดประจำวันที่1 ธันวาคม 2567 นี้ เลขที่ออกในน้ำมนต์เมื่อคืนใหญ่เบ้อเร่อ เรียนใหญ่พอทำเรียนใหญ่
จ้ะ
เลขที่ออกเขียน
ค่ะ
0 ศูนย์เหลียง
จ้ะ 0
ศูนย์มาก่อน
ค่ะ
ทำทีละตัวนะ5
05
3
3ค่ะ
2ตัวข้างล่าง
จ้ะ
90
90ค่ะ
90
ค่ะ
ได้แค่นั้นแหละ
053กับ90สวัสดีค่ะ
ได้แค่นั้นแหละ
อืม ค่ะ
แม่นเร็วไม่แม่นก็ เดี๋ยวอาจารย์จะบอก อีก นี่เลขฝันนะ
จ้ะ
ฝันว่าไอ้กุมาร ไม่ใช่ตัวนี้หรอกตัวนี้มันยังไม่บอก กุมารผู้หญิง
ค่ะ
กุมารผู้หญิงชนี่ ไอ้ตัวนี้ผู้ชายเนาะ
ค่ะ
กุมารผู้หญิงฝันว่า มัน ให้ไปดูเลขกับหลวงพ่อ มันก็บอกว่า หลวงพ่อก็บอกว่า อาจารย์ไปดูเลขกับหลวงพ่อเด้อ
ค่ะ
กุมารผู้หญิงนะแปลก
จ้ะ
แล้วก็ มันบอกว่าหลวงพ่อก็บอก ผมก็ถามมาหลวงพ่ออายุเท่าไหร่67ว่ะ
ค่ะ
ตัวเดียว
ตัวเดียว67อืมค่ะ
แค่นั้นแหละ
กุมารโทนี่บ่มาเนาะค่ะพระอาจารย์
ตัวนี้เขา ติดภาระอยู่
ค่ะ
เขาก็ไปหาเพื่อนเขาอยู่ที่เขมร จะมาวันไหน
ค่ะ
ไปดู เดี๋ยวมาประมาณ2 วัน วันนี้วันที่อะไรนะ
วันมื้อนี้ 23 ค่ะ
วันที่ 23 เนาะ 23ก็ ประมาณ2 วันลูกมันมาคืน
ค่ะ
มันไปเยี่ยมเพื่อนมัน
ค่ะ
เยี่ยมพ่อแม่มันนะ
จ้า
เดี๋ยว จะบอกอีกเดือนหนึ่งก็ได้เนาะได้ไหม
ได้ค่ะได้ค่ะ
อันนี้เลข เอาเลขน้ำมนต์ไปก่อน
จ้ะ
เลขน้ำมนต์ก็แม่นเลยแล้วก็ฝันไม่ใช่ตัวนี้นะบอก กุมารผู้หญิงมาบอกหลวงตา6667
ค่ะ
ไอ้ส่วนน้ำมนต์ก็ ได้90กับ053นี่
ค่ะ
สามตัว
ค่ะ
แล้วก็ กลับด้วยไอ้09นะ
ค่ะ
เขียนว่าเขียนอย่างนี้เนี่ยเขียนนะ90ล่าง แล้วก็09
ค่ะ
แล้วก็06แค่นั้นแหละ
อืมค่ะ
กันบนก็กันบนด้วยก็ได้
จ้า
แล้วแต่เรา เดี๋ยวไอ้ เมื่อกี้ก็ ยัง ตื่นจากเหนียงโทรมาหลวงตาก็ไปอาบน้ำเสร็จก็ฝัน ว่าเลขมันออกไอ้นั่นเนี่ยเหนียง
ออกตัวไหนคะ
ออก967
967
กันไว้
ค่ะ
เลขมันออก967แกจะออกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
จ้า
ไม่รู้ว่าเขาจ่ายเงินหลวงตาไม่ครบ เขาให้เงินหลวงตา1,000
ค่ะ
หลวงตาถูก100นะสามตัว
ค่ะ
967อย่างนี้นะ
โอ้ค่ะค่ะ
ตอนบ่ายเมื่อกี้แต่น้ำมนต์หลวงตาทำประมาณ ตี 1:29 นาทีเลย
ค่ะ
เขาเริ่มวันนี้เลยวันพระแต่วันนี้ไม่ได้ทำนะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ไม่ได้ทำแล้วเมื่อคืนเนี่ย
ค่ะ
ก็เริ่มวันใหม่แล้ว
ค่ะ
ตี 1กว่านี่ก็เริ่มวันใหม่แล้วเนาะ
แมนค่ะ
ลูกนะ
ค่ะ
ก็ วันนี้ก็ ทีเด็ดก็ให้เหนียงกาวงกลมใหม่
ตัวไหนคะ
53
ค่ะ
90
ค่ะ
แล้วก็67
ค่ะ
กันอีกตัวกันตัวหนึ่งลูก
ตัวไหนคะ
94
กัน94ค่ะ
อันนี้เลขกันนะไม่ใช่เลขมันมีเก้านะ
ค่ะ
ไอหางแรกก็มีเก้าเหมือนกันเนาะ
ค่ะ
มีเก้า FC ก็ไอ้แค่นั้นแหละน้ำมนต์เฉพาะเลขน้ำมนต์นะเลขบันต่างหากเด้อ
ค่ะ
บางคน FC ก็คอมเมนต์มาว่า รออาจารย์กุมารทอง ตัวอาจารย์พึ่งบารมีอาจารย์อาจารย์ก็ให้พึ่งอยู่ ก็เป็นอย่างหรอก เพราะอาจารย์ถูกมา4-5งวดนี้เป็นงวดที่5แล้วตอนนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ถูกมาตลอดแน่แต่หายเนียงมาเนาะ
ค่ะ
ถ้าไม่เลขท้าย3ตัวก็เลข2ตัว เลขบน เลขหลังงวดที่แล้วก็ให้เลขน้ำบนก็ ตัว1 2มันก็เต็มเตียน2 1แล้วตัวนี้ก็ให้38ออก83เนาะ
ค่ะ
อันนี้กุมาร มัน ตอนฝันนี่กุมารตอนฝันจงบ่ายนี่มันชื่อ กุมารผู้หญิงนะ จำชื่อมันเขียนไว้
ค่ะ ค่ะ
ปิยดา ปิยดา
ปิยดา
ชื่อเพราะเลย
ค่ะ
เขาชื่อปิยดานะ
ค่ะ
เขาบอกอาจารย์กุมาร
ค่ะ
บอกพระอาจารย์บอกหลวงตานะ
ค่ะ
แต่ตรงนี้ก็ จบเพียงแค่นี้ก็จะให้พรในทีทั้งน้อย
ค่ะ
ฟังด้วยดีย่อมมีปัญญาธรรมะหน่อยฟังด้วยดีย่อมมีปัญญา ฟังแล้วรีบซื้อหา ฟังแล้วถ้าไม่ซื้อ ก็แล้วไป หลวงตาก็ เตือนไปเตือนซื้อว่าอย่าไปต้องซื้อ สัก20 100ก็ยังดี
ค่ะ
เนาะก็ได้ค่าปลาทูหัวกุด
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้ปลากระป๋อง ไข่ ให้ลูกหลานได้กินกัน
ค่ะ
อาจารย์ก็มีแค่นี้แหละลูกหลานก็ให้ ลูกหลานนั้น มีความสุข ส่งท้าย ปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้ก็ ให้ร่ำรวยทุกคน และสุขภาพแข็งแรง ทุกท่าน ให้รวยๆเฮงๆเป็นพระ
ค่ะ
เป็นพระเด้อ
เมียนประค่ะ
เป็นพระนี่ยัง
ค่ะ
เลี้ยงก็ให้โชคดีอย่า เอาคิดไอ้โรคเด้อ
จ้า
ไอ้ที่
ค่ะ
เขาเห็น
จ้าขอบคุณค่ะพระอาจารย์คะกราบนมัสการ
โชคดีเด้อโชคดีเด้อปีใหม่เป็นพระเป็นพระเด้อ
จ้า เมียนป้าเมียนป้าค่ะขอบคุณค่ะกราบนมัสการค่ะสาธุค่ะ
แต่ยังมาเป็นพระนี่ถูกเลยนะท่านเลี้ยงต้องคาถา จบแค่นี้
จ้าพระอาจารย์กราบนมัสการค่ะสาธุค่ะขอบคุณค่ะ
จบแค่นี้เลย
จ้า จ้า
โชคดีโชคดีลูกไปแล้ว
จ้า ค่ะ
ไปแล้วไปแล้ว
จ้า
โชคดี
จ้า
สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางจากพระอาจารย์กุมารทองสายเขมรค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ก็มีเป็นแนวทางขันน้ำมนต์นะคะแล้วก็เลขความฝันนะคะขันน้ำมนต์ค่ะ 053 53 90 09 06 ขันน้ำมนต์พระอาจารย์เล่าเน้นให้53กับ90นะคะพี่น้องคะส่วนความฝันนะคะ67 967กัน94นะคะพี่น้องคะพระอาจารย์เล่าวงกลมอยู่ที่67นะคะแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจากพระอาจารย์กุมารทองสายเขมรค่ะจังใดก็อย่าลืมนำไปพิจารณาเบิ่งนะคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณข้อมูลแนวทางในคลิปนี้ค่ะขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากพระอาจารย์กุมารทองสายเขมรค่ะเอาไว้พอกันไหมกับแอดในคลิปหน้านะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ